โดน โดนโดนโหดวะ โหดวะ ใครโหดวะ ตีปากมา อุ้ยโดน ปลาซิวอ้าวลงมาลองเนาะ ไกลๆนะ อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดน อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดน ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าว มุมไกลเอาเรื่อง ใหญ่อยู่เนาะตัวนี้ โอ้ เต็มคำ มา ได้ใหญ่นะ นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะแต้มสองเนาะปลาสูตรไซบิ๊กเนาะนี่ โอ้เจอบิ๊กบอสแล้วเนาะ ผลงานเหยื่อปลาซิวอ้าวเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีท่านผู้ชมและก็น้าๆนักตกปลาทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าว sai Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะนี่ก็พาทุกคนมาออกไม้ตกปลาหลังเลิกงานนะตอนนี้เวลา4 โมงเนาะท่านผู้ชมมีเวลาตีหน่อยนิดเนาะแต่ละมื้อก็ได้ บ่ค่อยว่างนะช่วงนี้ เวียกหลายแถมเป็นหวัดอีกเนาะนี่เนาะเสียงก็เพี้ยนๆนะ เอา วันนี้ก็มาลินไม้นี่เนาะนี่ เป็นไม้ทุ่งนาเนาะเหมือนเดิม ทุ่งนาแคมบักเนาะ บ้านนนจีทัน ไม้ก็เป็นไม้ธรรมชาติเนาะเอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบ่ใส่สิมีผลงานบ่ดำนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวนี้เลย มันมีตัว มันมีตัวอะไรอยู่ไหนวะ นี่ รอแคมปลาเลยเนาะ เรียกของที่ หาโดนอยู่นะ เดี๋ยวมาเสกเหลี่ยมหมานเหลี่ยมนี้ ได้ตัวตลอดนะเหลี่ยมนี้ บอกเลยว่าเหลี่ยมหมาน เอามียังไปกิน ปลาบอก Nope. เห็นบ่กิน บอกเลยเหลี่ยมมาน ไปฟอกแมน ยำไป กัดน้ำมากินในปากนะ กัดปลาขอในไหม้เนี่ยในบนนาเรือนะ มองนี่เลย เหนียว สูงนะ อุ้ยกัดมาถึง Nope. เดี๋ยวย่ำเดี๋ยวย่ำ กัดมาถึงเห็นบอกเมื่อกี้นี่ เหลี่ยมนั่นเลย เดี๋ยวฟอกแมนย่องไปบ่เหลืออะไรจังหวะนี้ ส่งไปไกลๆเนาะ นี่เหลี่ยมนี้เลยเมื่อกี้ เดี๋ยว ยำไหมยำไหม หรือยังมีตัว เอาหายเลย มาเดี๋ยวเอาสปูนเจคอบน้ำหนัก 3.5 กรัมลงไปล่า ปลาสูตรเนาะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้กัดบ่ถึง ตัวใหญ่ ใกล้ๆเลย โอ้โห มาเอาสปูนเจคอบลงไปเนาะ 7G ตัวนี้ ดู ตามมากัดบอก กัดโหดเนาะเมื่อกี้นี้ ไปใส่ลงวะ หมาก็อยากหกเนาะ ปลากระดันอยู่แต่บอลหก Nope. นี่อยู่ใกล้ๆเลยโชว์ไปเถอะ ใกล้แล้วมา โดน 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 โหดบ่ โหดบ่ กัดโหดบ่ นี่ ตัวก็บ่ได้ใหญ่แล้วนี่ท่านผู้ชม มากัดโหด ต้องเจอสปูนเจคอบ 7G เนาะ เอาเรื่องเนาะ ปลาสูตรใส่สวยๆเนาะ เอา มันมาเนาะ เดี๋ยวบ่าวไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ ไกลวะ มาตี <laughs> ซิกแซก กี่กัดอยู่เหลี่ยมนี่เนาะ เดี๋ยวตีดักมาทาง อุ้ย โดน อุ้ย โดน อุ้ย หลุด โอ้ย โอ้ เซ็งเลยท่านผู้ชม โอ้ ว่าจะกัด พอกัดเห็นหลุดเฉย ปรับเบรกตึงก่อน เบรกอ่อนว่าหม่นนะเนาะ หม่นปลาแหน่มันหลุด โอ้ น่าเสียดาย นี่ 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 ตามอยู่ โอ้โห สับตัวออกไป นี่ โอ้ย ตัวใหญ่ ชกมันหนึ่งนะชม เดี๋ยวนี้เลยนี่ โอ้โห กัดมาเลยแล้ว นั่นนั่นนั่น โอ้โห พี่แกกัดมาถือว่า ขอเบรกลั่นๆ หน่อยนะ จากบาทหนึ่ง โอ้ย มา เอาปลาซิวอ้าวลงไปลองเนาะ เปลี่ยนเหยื่อเนาะ เช็คเบิ่งเหลี่ยมเลย เปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่ง หากัด ตีไปไกลแล้วนะ อุ้ย อุ้ย โดน โอ้ย โดน อุ้ยอุ้ยโดนโอ้ยโดน ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าว มุมไกลเอาเรื่อง ใหญ่อยู่เนาะตัวนี้ โอ้ เต็มคำ มา ใส่ใหญ่นะ <laughs> นี่เปลี่ยนเหยื่อลงไปเนาะ นี่ท่านผู้ชมมาเลยเนาะแต้มสองเนาะปลาสูไซบิ๊กเนาะเนี่ย โอ้เจอบิ๊กบอสเลยเนาะ ผลงานเหยื่อปลาซิวอ้าวเนาะเปลี่ยนเหยื่อลงไปเป็นเรื่องนะท่านผู้ชมเหลี่ยมนี้เนาะมีตัวใหญ่เนาะ กัดตุ้มเลยเนาะ ไซเกือบโลเนาะตัวนี้โอ้ ยังใหญ่เนาะ เหมือนมานเนาะบอไซ เอา เดี๋ยวบอไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะมาท่านผู้ชมเก็บปลาเรียบร้อยเนาะตีกันต่อเนาะ แบบนี้ต้องย้ำนะเหลี่ยมนี้ ส่งปลาซิวอ้าวไปอีกรอบ นี่เนาะ เหลี่ยมนี้เลย <laughs> โอ้ย สั่นยีหยวด กวนใจนะ เจ้าปลาซิวอ้าว นี่ ตีแล้วกอมาเลยเนาะ แต่ว่าไม้อยากหกนะนิดนึงนะช่องตีมันน้อย เบิ่งตอนนี้แล้วบ่ เอานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถือว่าใกล้สิค่ำเนาะบอไซก็จะได้กลับแล้วเนาะมาสรุปผลงานการออกไม้เลยดีกว่าเนาะสำหรับผลงานการออกไม้วันนี้ถือว่าบอไซมันหมานนะท่านผู้ชมได้อยู่2แต้มเนาะจากผลงาน2เหยื่อเนาะนั่นคือเหยื่อสปูนเจคอบ7กรัมของนาไซเองเนาะแล้วก็เหยื่อซิงกิ้งซิวอ้าวเนาะ ล่อไซโลเขาให้เนาะเกือบพอโลนะท่านผู้ชมเอามันนี่เนาะผลงานมันนี่ก็เป็นประสูตร2แต้มเนาะนี่ ใส่สวยๆเนาะตัวนี้ใส่เกือบโลเนาะนี่ฝ่ามือเนาะ มันมาเนาะนี่2แต้ม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหน้าไซต์เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย